สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ทั้งผู้ชมใหม่และผู้ชมเก่าที่ติดตามช่อง YPN factory นะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ เพราะบางทีคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักผม ผมชื่อยมปากน้ำนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวฮาร์เลย์แล้วก็ ปรับแต่งฮาร์เลย์ผลิตอุปกรณ์ตกแต่ง harleydavidson เนี่ยนะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องอุปกรณ์ตกแต่ง แต่เราจะมา maintenance รถกันครับ เนื่องจากเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกทริปไปวังเวียงเมืองเฟืองที่สปปลาวนะครับ ก็ต้องเช็ครถดูแลกันหน่อย แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรก Brembo นะครับ ผ้าเบรก Brembo หรือว่าปั๊ม Brembo เนี่ย หลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีวิธีการเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรก Brembo แล้วก็การ เปลี่ยนน้ำมันในเบื้องต้น น้ำมันเบรกในเบื้องต้นนะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ ฝากนิดนึงครับ ก่อนจะไปดูความรู้นะครับ ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความรู้ หรือว่าเอาไปปฏิบัติตามหรือไม่ก็ รู้ไว้ก่อนก่อนที่ช่างจะทำอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปั๊ม Brembo ของผมก็จะเป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ตัวนี้ผมใช้ผ้าเบรกมาสองชุดแล้ว ชุดที่จะเปลี่ยนนี้ก็เป็นชุดที่สามนะครับ ผ้าเบรก Brembo มีหลายเกรดนะครับ ให้ทุกคนเลือกให้ดี และเน้นย้ำว่าให้ซื้อของแท้เท่านั้นนะครับ ส่วนของผมเลือกเป็นเกรดซินเตอร์นี่นะครับ ผ้าเบรกแท้ก็อยู่ประมาณข้างละ สามพัน กว่าบาท คู่หนึ่งก็ หกพัน กว่าบาทนะครับ กล่องอาจจะดูเน่าๆหน่อยเพราะว่าผมพกติดรถไปนะครับ กลัวผ้าเบรกหมด เพราะตอนนี้ผ้าเบรกมันบางมาก อ่ะถ้าเรารู้จักผ้าเบรกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรก Brembo กันครับ น็อตยึดปั๊ม Brembo เอ็ม โฟร์ นะครับ หรือว่ารุ่นต่างๆก็จะมีน็อตสองตัวเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าน็อตของใครเบอร์อะไรนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกเบอร์เบอร์ประแจเบอร์บล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเราขันออกมาสองตัวนี้เราก็จะสามารถถอดปั๊มออกมาได้แล้วนะครับ แต่อาจจะเฉียวๆกับ บังโคลนหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆขยับระวังบังโคลนเป็นรอยนะครับ ก็จะติดล็อกท้ายนิดนึงนะครับ ตัวเจ้าตัวบูทนี่ เดี๋ยวจะมาให้ดูสภาพผ้าเบรกกันนะครับว่ามันเหลือแค่ไหน ผ้าเบรกชุดนี้ก็ใช้มาประมาณหลายหมื่นโลเหมือนกันนะ แต่ไม่มั่นใจว่าที่ซื้อมาเนี่ยรุ่นเนี้ยเป็นแท้หรือเป็นเทียม รู้สึกว่าเบรก เสียงมันเงียบแล้วเกินปกติเบรก Brembo มันจะต้องดังจี๊ดจี๊ดเวลาเบรกนะครับ อ่ะเรามาดูผ้าเบรกกันครับ นี่ครับแงะง่ายๆเลยครับผ้าเบรก Brembo แค่นี้เอง อ่ะเดี๋ยวให้ดูจริงๆก็ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ข้างโน้นนะที่เหลือเยอะใช่ไหม นี่ข้างนี้ยังเหลือเยอะแต่ว่าข้างเนี้ย มันหมดซะแล้วมั้งเนี่ยบางเชียบเลย มันหมดไม่เท่ากันนะกินไม่เท่ากันก็เป็นเรื่องปกติของผ้าเบรก บางคนบอกว่าทำไมกินไม่เท่ากันจะให้กินเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มันคงจะยากหน่อยนะครับ โอเคอ่ะเราวางไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีเรียกว่าบอกวิธีดีกว่า ถ่ายน้ำมันเบรกไปในตัวด้วย เดี๋ยวเราปล่อยปั๊มห้อยไว้ก่อนนะครับ ระวังโดนบังโคลน เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดเจ้าตัว ฝาน้ำมันเบรกกันนี่ ด้วยน็อตไขควง ฝาปิดน้ำมันเบรกก็จะมีน็อต ไขควงแฉกนี่ครับแค่สองตัวเท่านั้น ตอนนี้น้ำมันเบรกอยู่ในขั้นที่แบบว่า ก็เกือบเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเราดันลูกสูบเพื่อจะใส่ผ้าเบรกใหม่เนี่ย น้ำมันเบรกมันจะล้นออกมานะครับ อ่าก็จะมียางอีกชั้นหนึ่ง เอาทิชชู่ซับด้านบนหน่อยนะครับให้น้ำมันเบรกมัน เหลือน้อยหน่อย จะได้ไม่หกซับด้านบนก่อน ระวังอย่าให้น้ำมันเบรกมันหยดลงสีรถนะครับถ้าหยดต้องรีบเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเลยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกัดสีของรถเรา น้ำมันเบรกยังดูดีอยู่นะครับแล้วก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเราเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดการถ่ายมันออก สำหรับใครที่มีอุปกรณ์ไล่น้ำมันเบรกก็เอามาใช้งานได้นะครับสำหรับใครไม่มีก็ใช้ทิชชู่ซับก็ได้นะครับซับน้ำมันเบรกตรงนี้ออกให้หมดเสียก่อน อ่ะเดี๋ยวเราทำการเริ่มดูดกันเลยครับ อ่ะค่อยๆเปิด ดูดแล้วแห้งแล้ว ระวังอย่าให้โดนสีรถนะครับ เสร็จแล้วพอเราดูดน้ำมันเบรกด้านบนหมด เราก็จะมาทำการขยายปั๊ม ก็คือดันลูกสูบปั๊มออกมานั่นเองครับ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ดันผ้าเบรกครับ หลายๆคนใช้ไขควงงัด มันผิดวิธีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้แนะนำให้ใช้มือดันลูกสูบเข้าไป พอเราดันลูกสูบเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันเบรกมันจะดันขึ้นไปข้างบน อ่า เริ่มทำการดันได้เลยครับอ่าเราจะเริ่มทำการดันลูกสูบให้ขยายแล้วนะครับ ให้กลับไปที่เดิม แล้วเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเบรก เมื่อกี้เราดูดแห้งนะครับ เนี่ยครับ น้ำมันเบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จากเมื่อกี้เราดูดไปแห้งเลย เท่ากับว่าเราไล่น้ำมันเบรกจากในสายขึ้นออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูดทิ้ง และจะเติมของใหม่เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแกะผ้าเบรกใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ปั๊ม Brembo นี่เปลี่ยนผ้าเบรกง่ายมากครับ ไม่มีน็อตล็อกนะครับ ถ้าเป็นผ้าเบรกเดิมของ Harley เนี่ย ก็จะมีน็อตล็อกอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าเป็นของ Beringer ผมรู้สึกว่าจะมีน็อตล็อกผ้าเบรกเนี่ยสองตัวนะครับ นะครับ เราจะใส่เข้าไปเขี้ยวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะกดเข้าไปแค่นี้เองครับ ง่ายๆ นี่ครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่คืนเข้าไปในร่องเนี่ยนะครับ ฟึบแค่นี้เอง แต่ว่าก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ ให้ทุกคนใส่น็อตล็อกท้ายกันคายตัวนี้นะครับ แล้วค่อยขันน็อตเข้าไปโอ้โห เยอะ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 ที่ล็อกท้ายก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ มันจะเข้าไปตันรูแบบนี้ครับ แต่ผมต้องออกตัวก่อนเลยว่าตอนนี้คราวที่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนเองด้วย แล้วก็พอดีให้ไปรีวิวให้คนอื่นเขาว่าง่ายทำการเปลี่ยนมันก็จะบางคนเขาใช้กาวแดงไงกาวแดงนี่ลำบากนิดนึงครับ ถ้าทุกคนเห็นสภาพนี่ก็จะรู้ว่าอะไร โอ้โห รถผมนี่สมบุกสมบัน <laughs> ดูบูทดูปั๊ม เราซื้อมาใช้งานครับ อย่าไป อย่าไปซีเรียส อย่าไปสนใจอะไรมันเยอะครับ ขาจับปั๊มนี่ก็สำคัญนะใครที่ใช้ เรียกว่าซื้อมาแล้วไม่รู้เกรดวัสดุเนี่ย ถือว่าลำบากมากเลยเพราะว่าบางทีเราขัน เราขันไปน็อตอาจจะรูดได้ ถ้าน็อตตัวเมียตัวนี้รูดก็จบข่าวเลยครับทุกคนจริงๆตัวนี้ผมมีแหวนสปริงอยู่แล้วเห็นไหม แต่ว่าเราใส่กันคายช่วยมันนิดนึง แล้วก็ขันพออยู่ตึงมือ ทั้งสองตัวนะครับ บางคนมี ประแจปอนก็ประแจท้อก็เอามาวัดได้ครับ ของผมก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็ใช้ความรู้สึกเอาเพราะว่าเราทำรถของเราประจำอยู่แล้ว โอเคตอนนี้ก็ตึงแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนข้างต่อไปครับ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ ข้างนี้จะมีสาย เอ บี เอส ด้วยนะครับก็ค่อยๆดูนะครับ แล้วก็เอาผ้าเบรกออกมานะครับโอ้ยกาวแดงเต็มเลย ดูสภาพผ้าเบรกเป็นไง นี่ครับโอ้ยข้างนี้บาง บางเจี๊ยบเลยมองเห็นป่ะไม่รู้มัวเปล่า อันนี้ดูเหมือนจะหนาใช่ไหม แต่ข้างในเนี่ยบางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปออกทริปยาวอ่ะไปสปป.ลาวไปวังเวียงเปลี่ยนไปเลยเพื่อความสบายใจ ถ้าใครมีย้ำอีกครั้งถ้าใครมีน้ำยาล้างผ้าเบรก ก็เอามาฉีดเนี่ยครับตามลูกสูบก่อนนะครับ แล้วถึงจะ บีบลูกสูบเข้าไปแต่ตอนนี้เราไม่มีเราเอาผ้าเช็ดก่อน ทีนี้เราก็จะมาขยายลูกปั๊ม เบรกล่างนะครับแล้วก็มาดูน้ำมันข้างบน โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจะล้นแล้วจะล้น เต็มปรีเลยเห็นไหมครับ เต็มปรีเลยอ่ะค่อยๆขันจนสุดครับ เพราะว่าถ้าขันแรงมันก็เดี๋ยวมันกระชอกหก เมื่อได้ที่แล้วก็เอาออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ผ้าเบรกใหม่กันเข้าไป แนะนำให้ใช้ผ้าเบรกของแท้เท่านั้นนะครับ ถูกแล้วจะมีสปริงด้านหลังนะครับคอยดันผ้าเบรกเอาไว้ระวังสปริงหลุดด้วยนะครับ กาวเต็มรูเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราทำการทำความสะอาดมันสักหน่อยครับเราค่อยใส่น็อตกลับคืนเข้าไป ใช่ไหมเศษกาวไหม กาวแดง ให้ดูสภาพน็อตนะครับดู กาวเต็มเลย เห็นไหมครับต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเห็นไหม หนาตึกเลย ก่อนที่จะใส่กลับเข้าไป ง่ายๆนะวิธีเปลี่ยนผ้าเบรก Brembo แต่บางคนอาจจะกลัวไม่กล้าเปลี่ยนหรือว่าไม่มีเครื่องมือก็ ให้ตามร้านเขาเปลี่ยนได้นะครับผมคิดว่าซื้อผ้าเบรกเขาเขาก็น่าจะเปลี่ยนให้ฟรีครับยกเว้นน้ำมันเบรกอย่างเดียวครับที่เราจะต้อง ซื้อไปให้เขาหรือว่าใช้ของเขาเติมก็เขาก็จะคิดตังค์เป็นธรรมดาครับและน้ำมันเบรกเนี่ย ผมต้องบอกไว้เลยถ้าขวดไหนเนี่ย เปิดเกินสัก เดือนสองเดือนอ่ะผมว่าอย่าไปใช้มันเลยทิ้งไปเถอะ ให้ใช้น้ำมันเบรกใหม่ดีกว่าครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกเวลาเราเปิดขวดแล้วเนี่ยมันจะมีความชื้นเข้าไปแล้วก็มันจะทำงานได้ไม่เต็มร้อยไม่เต็มประสิทธิภาพของมันนะครับ นี้เราก็จะมาดูดน้ำมันเบรกที่ อันเก่ากันนะครับ เปิดแรงหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปให้เต็มนะครับแล้วค่อยๆกดปั๊มนะครับตอนนี้อย่าไปโดนพวกมือเบรกเด็ดขาดเลยนะครับเดี๋ยวอากาศมันจะมาอยู่ข้างบนสำหรับน้ำมันเบรกที่ใช้ก็จะเป็น ดอทสี่นะครับ ดอทห้าใช้ไม่ได้นะครับสำหรับพวก มีปั๊ม เอ บี เอส นะครับต้องใช้ ดอทห้าจุดหนึ่ง ถ้าเป็นของ Brembo แต่ในสเปคของ Harley นี่เราใช้ ดอทสี่ ครับเดี๋ยวเราจะเติมมันเข้าไปครับ แล้วเราจะค่อยๆกดปั๊มเบรกให้มันหุบเข้าไปนะครับตอนนี้มันจะลึกเลย เนี่ยปื๊ดมันจะลึกเลยเห็นไหมครับ เนี่ยลึกจนสุดเลย เพราะว่าผ้าเบรกมันยังไม่จับกับจานเบรกเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เลยครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีอากาศเลย แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ทุกคนไปดันบีบปั๊มเบรกเข้าแล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะมีอากาศ ทีนี้เราต้องมาไล่น้ำมันเบรกไปก็จะวุ่นวายเริ่มลงไปแล้วเห็นครับ แต่ยังไม่ตึงนะครับเพราะว่า ปั๊มยังเข้าไม่สุดจานเบรก เราทำการเติมหน่อยครับ เริ่มตึงแล้วเห็นไหมเนี่ยเริ่มบีบไม่เข้าแล้วเห็นไหมเนี่ย เริ่มห่าง เนี่ย ตึงแล้วครับ อันนี้น้ำมันเบรกเราเยอะเกินไปนะครับ แต่จริงๆเขาก็จะมีขีดฟูอยู่ เมื่อเราได้น้ำมันเบรกปริมาณที่พอเหมาะแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาของมันใส่ยางเข้าไป เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยครับ ฝาปิด เดี๋ยวขอซับตรงนี้หน่อยซับยางมันหน่อย เพราะถ้าทุกคนไม่ซับตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ด้านบนแล้วเดี๋ยวเวลาวิ่งมันก็จะกระจายมาโดนหน้าเรานะครับ เวลาขันน็อตขันแค่ตึงมือนะครับเพราะว่ามียางกันรั่วและกันคาอยู่แล้วไอ้ยางตัวเมื่อกี้ที่เราเช็ด ขันสองข้างให้เท่ากันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปอัดแน่น เท่านี้เราก็จะมีผ้าเบรกใหม่ไปขี่ที่สปป.ลาวแล้วนะครับก็ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากทุกๆคนนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมารอดูคลิปดีๆที่ผมจะนำเสนอให้ทุกคนต่อไปนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ